ซื้อมาใส่เรือครับ ซื้อเสร็จเดี๋ยวจะไปทดลองดูนะครับ ยี่ห้อนี้ครับ ไว้ใจยี่ห้อนี้ก่อนครับ เพราะตังค์มีเท่านี้ครับ
ติดซาวเดอร์ครับลองซาวเดอร์ครับ จี พี เอส ครับ ของการบินครับ
ถ่ายโทรศัพท์ซูมได้ ถ้าถ่ายโทรศัพท์มาซูมได้ ถ่ายกันเองไม่ได้ บายใจครับ นั่งถ่ายรูปเหมือนภาพนิ่งเลยครับถ่ายวิดีโอนั่งเหมือนภาพนิ่งเลยครับ วันนี้ทดลอง sounder กับ จี พี เอส นะครับ หมายตกปลานะครับแต่ปรากฏว่า ออกไปได้นิดหน่อยก็เจอคลื่นนะครับเจอลมก็ค่อยออกวันอื่นนะครับออกไปเช้ากว่านี้วันนี้มาติดบ่ายแล้วนะครับ ชีวิตของเราครับแม่น้ำของเรานะครับ ความสุขที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละคนวิ่งหาความสุขไม่เหมือนกัน ผมก็หาความสุขกับ มเหสีนะครับเที่ยวก่อนแก่กับสองแก่ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ หลายคนก็อาจจะเหมือนกันหลายคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ล่าฝันนะครับล่าฝันกันต่อ โอเค เดี๋ยวเจอกันหมายต่อไปนะครับ ตกในพุงอะ ไม่ใช่ตกปลาตกในพุง อ๋อจับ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 
ข้าวกินกุ้งมัด
อ๋อ นี่มันตะกูเดียวปลาเก๋าเลยนะปลากวาง
ปลาเขามันค่ายได้ออกแพงกันนู้นน่ะ
นี่น้ำลึกสามเมตรว่าตรงนี้ เพิ่มในฮัทตกทีแต่ขี้คลางทีที่ฮัทนี่เอาเบ็ดมันถูกรอบไม่ได้ตอนทักรอบ นี่ย่าได้ปะนี่แต่ว่าขี้คลานหลาวทำไม่เป็นหลาวต้องดักว่าน้ำต้นน้ำอะไรก็ไม่รู้ ที่ใส่ป๋องครับที่ใส่ป๋องกาแฟก็ได้ครับป๋องเบียร์ ก็ได้ครับ ล็อกอยู่กับที่ครับล็อกล็อกอยู่กับที่ ไม่หล่นน้ำนะครับ ส่วนนี้กล่อง กล่องใส่โทรศัพท์ครับ ใส่โทรศัพท์ใส่ของต่างๆที่เปียกฝนไม่ได้ครับ กล่องนี้ กล่องนี้กันน้ำนะครับ กันน้ำ ไม่หลุดครับ ติดกาวขันน็อตติดกับ ป้อมเลยนะครับ เหล็กจับนะครับ เวลาเจอคลื่นหนักๆนะครับ ตัวไม่ตกทะเลครับ